โอ้ยหิวเพื่อนหิว หิวหิวหิว เอาแล้วล่ะครับผมได้เรื่องบอกเลยว่าได้เรื่องเพื่อนสวยครับเยี่ยม
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
ได้เรื่องบอก เลยว่าได้เรื่องเลือก โอ้ย สวย
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa,
เล่นได้นะ จริงๆแล้ว เอาจริงๆแล้วเพื่อนเราบีบ มาแล้วทุกคน
it's taking over, damn no closure, moving closer.
สวย เล่นได้เลยผม
No exposure, I just wanna be a loner.
เคลียร์คลิปด้วยเดี๋ยวโดนวุบเดียว
Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home.
แปลกว่ะ
It sucks, I've had enough,
มันยังไม่โอ้โห
I don't wanna feel the stuck
stack มันไม่หมดทุกคนมันลำต่อได้โอ้โหดูดิ
under the rug, all my problems that I shove.
เกือบ โอ้ยเดียวเกือบตุย แพ้ได้เลยเนี่ยเลนกลางคลิปเข้าเลยทุกคน
I got nightmares in my head, I fear
ต้องคุณสกายซื้อเวลาอยู่สวยอยู่แต่บนเราไปแล้วบนเราไป
that the thoughts build up until I can't hear,
ละ นาคอสได้อยู่ผมพุ่งเผื่อได้จริง
that my mind fills up into a creature,
คลิปไหลเข้ามีบันเทิงบอกเลยว่ามีบันเทิง แล้วมีบันเทิง
and it haunts me somewhere much deeper.
จริงเอาจบเลย ไหมน่ะ เอาจบเลยไหมโอ้โหดึง จริงดึงจริงอย่าให้กลับอย่าให้
I got nightmares in my head, I fear
กลับเฮ้ยคุณสกายคุณสกายไปไหนคุณสกายอยู่นี่
that the thoughts build up until I can't hear,
ดักได้คุณสกายดักได้ จริง เฮ้ยมันเอาจบเลยว่ะเฮ้ย
that my mind fills up into a creature,
ไอ้ชิ้นนี้มึงไม่ธรรมดาว่ะ
and it haunts me somewhere much deeper.
โอ้โห งงดิ
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยหลังหุสแกง กดไปที่ใต้ description และคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ทำอังคารพุธแล้วก็หยุดวันพฤหัสอีก yes แปลว่าผมต้องทำคลิปเผื่อไป โอ้ยหิวเพื่อนหิว หิวหิวหิว เอาแล้วล่ะครับผมได้เรื่องบอกเลยว่าได้เรื่องเพื่อนสวยครับเยี่ยม ได้เรื่องบอกเลยว่าได้เรื่องเลือก ตุย สวย เล่นได้นะจริงๆแล้ว เอาจริงๆแล้วเพื่อนเราบีบมาแล้วทุกคน สวย เล่นได้เล่นได้สวยพี่สวยพี่ สวยพี่ดีครับผมส่งครับท่าน let's go let's go เฮ้ยเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ จะต้องมาบ้างนะเพื่อน จะต้องมาบ้างนะอันเนี้ย มาดิมาดิมาดิหลายรอบแล้วอย่าแวะเยอะอย่าแวะเยอะ ก็จะมาได้นะไอตัวเนี้ย สวยครับพี่ดีครับผมส่งครับท่าน เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนโอ้โหเดินไล่น่ากลัวจัด เดินเป็นโตโร่เลยไอ้ซับเราเนี่ยทุกคน เดินเป็นแท่งเลยนะเดินงี้ ปล่อยมุเกนว่ะโอ้โดนมุเกนว่ะโดนเยอะจัด ใจเย็นเพื่อนผมรู้คุณมีฮิวคุณก็รีบฮิวหน่อยสิครับตอนเนี้ย โอเคดีครับผมมาส่งท่านมาส่งท่าน ออบเจกต์ต้องเอาตอนนี้ต้องเอาแล้วอุ้ยโดนนี่อะไรเรามีฮีนมีฮีน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอดยากบอกเลยว่ารอดยากฮะ ไม่ตุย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 สวยโรมอยู่ไหนอะ ยังอยู่ด้วยกันอยู่เหรอน้องโรม รอเพื่อนฮิวอยู่อะ อ้าวโห โดนซูมเต็มข้อเลยครับผม 2,800 โอ้ดาบ200มาแล้วด้วยชีวิต ฮิวโคตรเบาอ่ะแพทเนี่ยฮิวเบามาก เบาเบาเลยว่ะเบามากเลยอะ ต้องออกล้างเราเอาฮิวมาดีกว่าฮิวบวกฮิว ฮิวแรง จะไปทำอะไรใคร ดีโทษที เช็คหน้าก่อนหน้าไหวไหม ฤดูกาลล่าเริ่มขึ้นแล้วว้ายตายแน่นอนบอกเลยว่ารอดยากฮะ เคลียร์กลางได้เฮ้ยเคลียร์กลางได้อย่าไปบ้าบวกเยอะเคลียร์กลางก่อน เดี๋ยวสู่ทำทรงเฟี้ยวนะ เป็นได้ป้อมไม่ได้ dark เอ้ยต้องไปว่ะ dark สกายไป dark เร็ว โอเคได้คุณสกายสวย เพื่อน skill หมดแล้วน่ะพุ่งมาอีกเวนี่ skill ไม่เผื่อ skill ไว้ ก็รู้ว่าเก่งมึงใจร้อนนะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นใจเย็น สกายได้ dark สวยลืมดูเลย ไป dark เล่นบนได้ได้ล่างนะได้ล่างนะเอาดี หิวหน่อยเพื่อนสวย ติดไปแล้วด้วยผู้ชาย มาดิลงมาดิ ลงมาดิอุ้ยแจกไม่ทัน แจกมุกเกนไม่ทันแล้วโอ้ โอ้คอมแตกโอ้โห มันสู้ไม่ได้ว่ะ ทำไมอ่ะเรายิงไปแล้วนะ ทำไมไม่ตายวะ อยู่ไม่ครบนี่หว่าลืม ก็ยิงอยู่นะป้อมก็ไม่ได้เลยนะ ขนาดโลมเราเข้าไปแทงให้แล้วทุกคน คีบตัวเดียวเพื่อนโอ้โหคีบตัวเดียวไม่ปัญญาเคลียร์กูจะหลุดจะรั่วมึงจริง เอา โบะ โบะคีบดิ ชีวิต แม่งโบะอะไรกันไม่รู้เมื่อกี้นี้โบะคีบสิเพื่อนชีวิต นันทศ นาคอเอ้ยนาคอมันเสียอย่างวะโดนนั้นโดนเก็บแล้ว skill หมดโอ้โหได้2ด้วยคุ้มจัดโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดา มันเกินไปละนาคอมันจะเกินไปละทุกคน สกายไปเปล่า นิวบ้าเพื่อน เอาดิมึงเอาไปดิฮิวอ่ะโอ้โหเวนนี่กูให้มึงก็ไม่เอา ดาร์ซิมาจะเกิดนะครับพี่น้องใจเย็นฟอร์เรนมันจะแปะไอเวนอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ฟอร์เรนอะหา แปะแล้วนะ แปะยังวะ ไม่รู้แต่รู้อ่ะคีล่ามาแล้วจังหวะเนี้ย1,300โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลย มันดีกว่าเนี่ยตำแหน่งยืนดีกว่าทุกคนเราไม่ฟรีขนาดนั้นนะผม เคลียร์คลิปด้วยเดี๋ยวโดนวุบเดียว แปลกว่ะ มันยังไม่โอ้โห stack มันไม่หมดทุกคนมันลำต่อได้โอ้โหดูดิ เกือบโอ้โหนิดเดียวเกือบตุยแพ้ได้เลยนะเลนกลางคลิปเข้าด้วยทุกคน ต้องสกายซื้อเวลาอยู่สวยอยู่เลนบนเราไปแล้วบนเราไปละนาคอสได้อยู่ผมพุ่งพาได้จริง คลิปไหลเข้ามีบันเทิงบอกเลยว่ามีบันเทิงแล้วมีบันเทิงจริงเอาจบเลยไหมน่ะเอาจบเลยไหมโอ้โหดึงจริงดึงจริงอย่าให้กลับอย่าให้กลับเฮ้ยคุณสกายคุณสกายไปไหนคุณสกายอยู่นี่ ดักได้คุณสกายดักได้จริง เฮ้ยมันเอาจบเลยว่ะเฮ้ย ไอ้ชิ้นนี้มึงไม่ธรรมดาว่ะ โอ้โหงงดิ ที่โอกาสให้เป็นวิกฤต ใครมันเล่นนาคอนวะ คือมันดันเวฟสูงทุกคนแล้วมัน คีล่าสู้ไม่ได้นะผมมันการเงินจะสู้ไม่ได้นะ นาคอนไม่ธรรมดาวะทำได้ไงวะ หมอนี่มัน คานาชิปะเนี่ยเฮ้ยคานาชิแน่เลยอ่ะ เรียวม้าแทงเอาแล้วคุณสกายไปแย่งมาเล่นเรียวม้าทำไมดูโหแล้วผมทำอะไรเยอะสุด งงไปดิ มันใช่เหรอวะทุกคนไม่ใช่แล้วผมว่า12-2ใช่เหรอวะ งงไปดิพวกนี้งงเลยอะอะไรของมันวะ อะไรของมันวะ โอ้โห อีลินนี่ก็งงเลยวิวอัชรานี่ทิ้ง IG ไว้ด้วยนะไม่ธรรมดา